ไปไหนดี ก็ไม่รู้ทีตัวเรานั้นต้องการไปไหน บุญแค่ไหนแล้วที่ได้เป็นตาตื่นมาเนี่ย อืมไอ้เจ็ดจี้ อ่ะพอเลยไอ้จ๊ะ ว่าอยู่จะทำอะไร อะไรครับพ่อ ไอ้จอร์ดี้ไปไหน อ้อจอร์ดี้อยู่นู้น ตบใจเอ็นมาอย่างน้อยเอ็นต้องมีประโยชน์อยู่ ทมละถึงลูกค่ะ ที่ที่เรี หอม เฮ้ยอัน ขาวๆเลยพี่นนท์ จอดดี ใครเดีย อะไรอีกพ่อ เดี๋ยวผมไป ขอโหลดยาตรงนี้ก่อน เช็ดดีวะเดี๋ยวพ่อรู้ เฮ้อ ได้ถิ่นแดนมาเชียว จอร์ดี้เอ็ดกลับบ้านเดี๋ยวนี้ จบ